ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ แล้วจะพาทุกคนนะครับมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ ไม่ใช่นะครับ มาดู skin ใหม่ของ Omen นะครับที่มีชื่อว่ายักษา Full Moon Full Moon yaksha Omen นั่นเองนะครับบอกเลยว่า เป็น skin ไทยนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับอยากจะบอกว่า skin นี้สวยมากๆนะครับผมโอเคนะครับสมมติคุณเปิดเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับส่วนระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 22 นะครับถึงวันที่ 25 นะครับส่วนรูปแบบของกิจกรรมเนี่ย น่าแปลกใจนะน่าแปลกใจมากนะครับที่มาในรูปแบบ กดเพื่อสุ่ม ลดราคานั่นเองนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยเหมือนกันนะครับโอเคก็มันจะสุ่มพอคุณกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสุ่มโอ้โหได้น้อยมาก มันจะสุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุณได้ลดทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสมมติคุณได้ลดประมาณ 40-50% เนี่ยมันก็ลดประมาณเหลือ 500 คูปองนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้จาน ถามจริง โอ้โหจานเอ้ยเป็นคนยังไงนี่ เป็นคนยังไงนี่ทำไมวันนี้ผมดวงซวยจังวะนะครับกด2ครั้งนะครับได้ลดแค่ 40% นะครับรหัสรองผมรู้ไหมผมรหัสรองได้เท่าไหร่กด1ครั้งได้ 45% โอ้โห อันนี้กด2ครั้งนะครับได้แค่ 40% เองนะครับโอ้โหแล้วถ้าเป็นคนที่โชคร้ายเหมือนผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ500คูปองนะครับสมมติผมกดสุ่มอีกทีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ลดเหลือ400หรือ300ก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรวะเนี่ย สมมติใครสุ่มกดสุ่มแล้วได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่ที่ 40% นะครับสมมติใครสุ่มแล้วเนี่ยได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะผมจะได้รู้ว่า มันล็อกหรือเปล่านะเพราะว่าเขาบอกว่าลดสูงสุดถึง 99% แม่แล้วทำงี้ได้ไง GM ลดสูงสุดถึง 99% แต่คุณลดเนี่ยผมแค่ 40% เนี่ยนะมันใช่ไหม นะครับมันแปลกๆแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> ล็อกป่ะเนี่ยล็อกป่ะเนี่ยนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะครับมาสรุปอีกครั้งนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของการกดสุ่มเพื่อลดราคานะครับเพื่อ หาส่วนลดนะครับยิ่งคุณได้ส่วนลดเยอะคุณก็ยิ่งจ่ายซื้อ skin นี้ในราคาที่ถูกนั่นเองนะครับก็จะอันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ นะครับผมโอ้โหแล้วเรียกได้ว่า สวยนะ skin นี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการไม่ต้องช้าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู skin นี้กันเลยนะครับว่าสวยงามเพียงใดนะครับผมและนี่นะครับก็คือ skin ใหม่ของ Omen นะครับที่มีชื่อว่า Yaksha นี่นะครับนี่ก็คือเอามาจาก YouTube Garena ROV นะครับให้ทุกคนดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะฮะนี่เลยนะครับนี่คือ เอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับเติร์สนะฮะเติร์สเติร์สนี่เป็นแบบลายกีตาร์นะอันนี้เป็นเดสเบคอนนะครับเราดึงเข้ามาแบบสายกีตาร์ม่วนๆนะ นี่ skill 2นะครับนี่ untouchable นะฮะ ดู คุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับคนนี่ดู ulti เนี่ย ulti โคตรสวย โอ้โห ถามจริง สวยมากนะครับก็แบบก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่คือ skin ของ Omen นะครับผมไม่ได้ซื้อเองนะแต่ว่าในอนาคตนะครับเราบอกเลยนะครับว่ารับรองว่าผม อาจจะไม่ได้มี skin ตัวนี้หรอกแต่ว่า อาจจะมีพวก เอฟเฟกต์ skin เช่าของ skin ใหม่ๆมาให้รีวิวนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ใน RoV Creator Club แล้วนะครับก็เขาบอกว่าเขาจะมีการ support โดยวิธีต่างๆนะครับ อาจจะแบบสมมติมี skin ใหม่มาเขาอาจจะแบบมี การให้ บัตรเช่านะครับเพื่อจะมารีวิวหรือว่าทำคลิปนะครับผมอันนี้ผมพูดจริงนะว่าผมอยู่ใน RoV Creator Club แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะจริงๆนะครับที่เรียกได้ว่าติดตามผมนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับแหมได้เข้าเพจ Garena RoV Creator Club นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยนะครับโอ้โห นะครับก็จะมีการสนับสนุนจาก RoV ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ยให้บัตรเช่าแล้วก็อาจจะมีสมมติผมทำคลิปลง YouTube เกี่ยวกับ RoV สม่ำเสมอเนี่ยอาจจะได้คูปองนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ เพราะถ้าทุกคนรู้ว่า ดูช่องผมเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าช่องผมเนี่ยเกลือขนาดไหน <laughs> เกลือมากไม่รู้จะเกลือไงแล้วนะครับแต่ว่าพี่บอกน้องก็บอกเอ้ยพี่ผมวันนั้นผมยังเห็นพี่ได้ skin ID อยู่เลยพี่ไม่ต้องมาพูดนะแน่โอเค นะครับพี่ก็ต้องมีบ้างละคนดวงซวยตลอดก็ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยว ก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับแต่เหมือนเดิมครับที่เราทำกันทุกวันนะครับทุกคลิปก็คือการไปดูนะครับว่าใครดูคลิปเราจบบ้างนะครับในคลิปที่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go โอเคครับในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ทำการลงคลิปไปนะครับและให้รหัสลับก็คือ219นะครับก็มาที่คนแรกเลยนะครับลงดึกเหมือนกันนะขอบคุณที่ทำคลิปออกมานะช่วยเราตัดสินใจในการซื้อมากครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณไทเลสนะฮะเอาเรียกว่าดูจบจริงนะครับแล้วมีการห้อยตัวเลข219ไว้ด้านหลังด้วยนะครับดูจริงอันนี้ดูจบจริง <laughs> นะครับขอบคุณแล้วก็นี่เป็นอะไรเนี่ยคุณ RV Pro Max นะครับได้ skin IO ครับกิจกรรมเติมคูปองแม่นี่ไงนะครับมาจนได้นะครับสำหรับคนนี้นะครับคุณออมอันนี้ ได้ skin โหดเหมือนกันโอเคขอบคุณนี่นะครับ219ครับพี่นะครับคุณเมกาแมนนะฮะขอบคุณมากนะที่ดูคลิปจบนะครับแล้วกดไลค์ให้ด้วยเลย แล้วก็คุณออมนะครับ AOM นะครับขอบคุณมากนะครับผมมากจริงนะครับดูจบด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ดูนะครับเราจะอ่านเฉพาะที่ ไอ้นี่เรานะ ที่ดูจบนะครับ แล้วคุณกรีน ท้ายเกมกินกรีนทิศเกมนะครับ219นะครับขอบคุณมากที่ดูจบนะครับแล้วก็คุณไม่มีอะไรจะเขียนนะครับ219กดไลค์ได้ติ๊กติ๊กติ๊กขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็คุณ RV Pro Max เอ้าดูจบก็ไม่บอก อ้าวบอกอ่านเว้นไปแล้วด้วย <laughs> โอเค <laughs> แล้วคุณสุเอกนะครับสัมพันธ์ซีริกุลนะครับขอบคุณมากนะครับกล่อง RV คุ้มไหมใจเย็นอันนี้แล้วคุณอัญชรีนะครับจันทโสมนะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็คุณบอลมาอีกแล้วคุณบอล ขอบคุณมากครับคุณบอลนะครับแหมเจอกันบ่อย 3-4 คลิปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณทิติพัฒน์นะครับมีมาแล้ว ขอบคุณครับ คุณซินเอ็นโอโอ ใช่ปะ แล้วคุณ UR God 7มาแล้วครับชื่อนี้แล้วคุณเมลเขียวนะครับขอบคุณมากนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูคลิปผมจบเยอะขนาดนี้นะครับสมมติแบบว่าอยากจะแบบสร้างคอนแทคกันหรือว่าใครที่อยากจะฝากช่องนะครับก็สามารถพิมพ์ คุณผมรู้นะสมมติคุณดูจบอ่ะผมก็อยากจะสนับสนุนคุณเหมือนกันนะครับถือว่าช่วยๆกันใครทำการทำอะไรอยู่ใน YouTube นะครับก็สามารถพิมพ์219แล้วก็พิมพ์สิ่งที่กำลังทำอยู่ใน YouTube หรือว่ามีช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถมาแปะๆกันได้นะครับโอเคถือว่าช่วยๆกันเนาะอย่างน้อยคุณดูคลิปผมจบเนี่ยผมแบบว่า ถือว่าให้คุณเนี่ยเป็นแขก VIP สำหรับผมแหละครับคุณสามารถโปรโมตตัวเองได้เลยนะครับว่าทำช่องเกมอยู่คนดูน้อยหรือไม่เดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปดูให้คุณเลยก็ได้นะครับนี่ ก็จะอันนี้นะต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่ดูคลิปของผมจนจบนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ให้โค้ดเหมือนเดิมนะครับผม772นะครับ รู้กันแค่เรานะครับ772นะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ดูคลิปจบนะครับแหม ตอนแรกผมคิดว่าคนที่ดูคลิปผมจบเนี่ยถ้าจะมีไม่ได้เยอะมาก2คน3คนอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งทำแบบนี้ยิ่งมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ในนี้มีคนนัวเปล่า มีคนดูไม่จบแล้วแบบมันนัวหรือเปล่านะครับแต่ที่ผมเห็นได้ว่าเห็นบ่อยนะก็คือคุณบอลนะครับเป็นคนตอนนี้เป็นคนเดียวนะครับที่มาติดต่อกันหลายคลิปแล้วนะครับ <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยน เพิ่งตื่นนะครับก็คุณบอลวชิรวิทย์เนี่ยผมสังเกตมาตั้งแต่ที่ผมแบบว่าเริ่มบอกว่าเนี่ยสมมติใครดูจบนะให้พิมพ์ตัวเลขนี้มาเนี่ยคุณบอลมาตั้งแต่คลิปนั้นน่ะจนถึงคลิปเนี่ยที่ผมบอกอ่ะมาตลอดทุกคลิปนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณบอลมากนะครับจริง นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจจะให้เป็น ถ้าสมมุติทำไปเรื่อยเนี่ยผมอาจจะเป็น อาจจะมีการสมมุติว่าผมได้เขาเรียกว่าอะไรวะได้สปอนเซอร์การสนับสนุนจากเพจ Arena RV นะครับที่เป็น RV Creator Club เนี่ยอาจจะแบบว่าใครมาบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีการส่งของขวัญให้นะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับเดี๋ยวถ้าคุณดูคลิปผมจบเนี่ยผมเนี่ยให้คุณเป็น VIP สำหรับผมนะครับหรือไม่แน่นะครับสมมติแบบว่า มาบ่อยๆเนี่ยผมอาจจะเป็นให้เป็นเขาเรียกว่าผู้ดูแลช่องนะครับ ตอนนี้ผมก็เขียนคะแนนคุณบอลแล้วประมาณ5คะแนนนะครับสำหรับคุณบอลตอนนี้นะโอเคนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับสำหรับการดูคลิปผมจนเจ็บจนจบจนเจ็บเลย <laughs> สำหรับโค้ดวันนี้ก็772นะครับโอเคสมมติดูจบคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับหรือว่าสมมติใครนะครับได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บวอวดกันได้โอ้ยติดอีกแล้วเดี๋ยวเหมือนคลิปนั้นอีกที่แบบแหมพูดกระตุกกระตากกระตึกกระตากนะครับต้องขอบคุณคุณแม็กด้วยนะที่แบบว่าช่วยแบบว่าไปไม่ต้องแต่จริงๆไม่ต้องไปคอมเมนต์ตอบเขาก็ได้นะครับผมก็รู้แล้วแหละนะถ้าสมมติแบบมีคอมเมนต์ลบๆมานะผมก็ถ้าผมอ่านเนี่ยผมก็จะกดหัวใจไว้เฉยๆนะครับก็ จริงๆมัน คอมเมนต์ลบผมก็ไม่ได้อะไรหรอกผมก็กดหัวใจไว้นะครับแต่ผมก็อ่านแล้วก็พยายามหาที่มันแบบว่าต้องปรับปรุงตัวนะครับก็จะพยายามปรับปรุงตัวแล้วกันเนาะจริงๆแบบว่าถ้าเจอคอมเมนต์อย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องไปตอบโต้สมมติแบบว่าจะไปตอบโต้เพื่อผมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่อยากให้แบบว่ามีปัญหากันเนาะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูคลิปจนจบนะครับถ้าไม่มีทุกคนในนี้นะครับในนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ผมก็ไม่มาถึงวันนี้หรอกโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะบ๊ายบายครับเจอกันครับผม772นะวันนี้ไปละบ๊ายบายเจอกัน